เธอกับคนนี้อย่าจองไว้ไม่อยากให้ใคร พบเจอ รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly อ๋อแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยโทษพอหนุ่ม bad boy bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อย ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอค่อยมาบอก รอตรงนี้ให้เธอมากอด ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอค่อยมาบอก รอตรงนี้ให้เธอมากอด
ไม่ชอบผู้ชายแบดอะค่ะ
ทรงยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเจ้าพ่อหนุ่ม bad boy bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อย ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy เจ้าพ่อหนุ่ม bad boy bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อย ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ และก็แน่นอนนะคะ สวัสดีเพื่อนร่วมงานของดิฉัน สวัสดีคุณกวงค่ะ
สวัสดีครับ
นะเราก็สวัสดีกันมาแบบนี้กับคุณผู้ฟังไปเรื่อยๆ เวลาบ่ายสามโมงค่ะ กับเพลงที่ช่วยกันเลือกนะคะ เลือกไปด้วยกันอ้อมเลือกบ้างคุณผู้ฟังเลือกบ้าง ไม่ว่าจะเป็นนิมมานซอยเก้าของว่าน พูดถึงนิมมานซอยเก้าแน่นอนค่ะนักท่องเที่ยวจีน เมื่อวานก่อนไปต้อนรับขับสู้กันอย่างยิ่งใหญ่อลังการ เพราะเราคาดหวังอะเนาะว่าเขาจะมากันประมาณแบบว่าหลายล้าน
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่วันเดียวตุ้ม
ใช่ ๆ ๆ
ถ้ามาวันเดียวตุ้มทางเราก็พับเหมือนกัน
อือฮึ
อ่าของไม่น่าเหลือทัน ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เราก็เขาเรียกว่าจริง ๆ เราไม่ได้คาดหวังว่าแค่นักท่องเที่ยวจากประเทศจีนหรอก
อือฮึ
เราคาดหวังจากทั่วโลก
ถูกต้องครับ
เพราะว่าประเทศใดประเทศหนึ่งมันไม่พอ
อือฮึ
และจริง ๆ การที่จะทำให้การท่องเที่ยวมันไปไกลมันไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่ประเทศเดียวนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าจำนวนประเทศเขาเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาเยอะ เพราะพลเมืองเขานี่
เขาเยอะมาก <chuckles>
เยอะมากเขาเป็นอันดับหนึ่งของโลกอะ
ใช่ครับ
ถูกปะล่ะมันก็เลยสัดส่วนเยอะ
ถูกต้อง
แล้วก็อยู่ที่ว่าเขาจะไปเที่ยวไหน ตอนนี้ตอนเขามาตอนล็อตนู้นก็ไม่ค่อยชอบเขา
ใช่
เขาหายไปใจเสียเลย
อืม ถูก
เพราะว่าเขาก็รายใหญ่
ใช่ เขาละเอียดจริง ๆ อืม
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่ว่าใหญ่แล้วทำอะไรก็ได้นะแต่ก็ต้องมองว่าไม่ใช่ว่าโอ้ยใหญ่แล้วก็แบบพอเอ้ยแม่เอ้ย
ใช่ครับ อืม ทำอะไรก็ได้ ต้องตามใจเขาก็ไม่ถูก
เออ ไม่ใช่กฎเกณฑ์มันต้องมีนะคะเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงเมื่อเรารู้ว่านี่คือลูกค้าที่เป็นกลุ่มที่ใหญ่เหมือนประเทศญี่ปุ่นเราไปอ่ะเขาก็จะมีถาดแบบเขาก็ประเทศไทยไปเยอะ
อืม อา ใช่
ก็จะมีภาษาไทย
ตามร้าน
อ่าบอกข้อห้ามข้อปฏิบัติข้อพึงทำข้อควรรู้ถูกไหม
อืม ถูกต้องใช่ครับ
บางบางร้านเขาก็จะบอกเลยว่าห้องน้ำให้เข้าแบบนี้
อืม
อย่าทิ้งขยะเขียนภาษาไทยหรือเวลาสั่งอาหาร
ใช่ อืม
อย่างไรเพราะว่า
ใช่ครับ
กรุ๊ปทัวร์พาไปลงตรงไหนบ่อยๆจะได้รู้ร่วมกันถูกไหมเขาก็จะได้เข้าใจตรงกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะก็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 ดีแต่ว่าของจีนเขาเยอะจริง
เยอะจริง ๆ เยอะมากๆ
เยอะจริงๆแต่อันนี้ก็ไปอ่านเจอในทวีตของใครสักคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ภูเก็ตก็ไม่ใช่น้อยไม่ใช่จีนนะรัสเซีย
อืม ใช่ ที่ ค คือตรงนั้นน่ะ มีอ้อ
ดง
คุณ พี เค เพิ่งบอกว่าเขาไปภูเก็ตมา
อ่า
หาดนี่เหมือนอยู่เมืองนอก
ไม่มีแทบไม่มี
ฝรั่งล้วน ๆ ใช่ครับ
แต่ประเด็นมันคนละเรื่องกันนะที่เราจะคุยเนี่ย
ใช่ครับ อืม
มันคือเขาบอกว่าอ่าเขาเปิดเช่ารถนะ
อือฮึ
คนรัสเซียเปิดเช่ารถกันเอง
อ๋อ
คือกลายเป็นว่าอ่าคล้ายๆแล้ว
อือๆ อา คล้าย ๆ กับ
มีเจ้าของกิจการมีเจ้า
อืม ๆ ๆ ก็เริ่มเป็นเจ้าของกิจการกันแล้ว
มีเป็นเจ้าของกิจการ
อือฮึ
มีคอนโด
อืม
มีอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็ผ่านคนกลาง
อืม
เป็นคนรัสเซีย
คนไทยอืม
เป็นคนรัสเซียที่รู้รู้
อืม อ๋อ ที่มาอยู่ไทยนานแล้วว่างั้นอืม
เออหรือว่ารู้ลู่รู้ทางอย่างเงี้ย
อือฮึ
คือแบบอ้าวพอเอ้ยแม่เอ้ย
อา
เอาอีกแล้ว
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อืม
อ่า นะคะซึ่งนะคะอย่าต้องให้รอใครสักคนมาแฉ
อืม ใช่ครับ
ฟังเสียงชาวบ้านดูบ้าง
ใช่
นะเพราะว่าบางทีมันก็ทำให้คนตรงนั้นหากินลำบาก
จริง
ลำพังไทยด้วยกันก็จะตีกันตายอยู่แล้ว
ที่เราก็แปลกใจไอ้เรื่องที่ชาวบ้านรู้ แต่เจ้าหน้าที่ไม่รู้อะ
อ่ะรู้ค่ะแต่รู้ทีหลัง
<laughs> งงเหมือนกัน
รู้ รู้รู้เอาว่าก็รู้แต่รู้ทีหลังเพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องรับเรื่องเยอะ
อืม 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 อา ก็ อา
อาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
อา ครับ
อ่ะตอนนี้ก็ต้องรอกันว่าจะโฟกัสไปที่เรื่องไหน
อือฮึ
นะคะวันนี้เริ่มต้นอย่างที่บอกนิมมานซอยเก้าก็อีกนิดนึงนักท่องเที่ยวก็จะขึ้นไปที่เชียงใหม่เยอะ
ใช่ครับ
ก็เป็นอีกหมุดหมายหนึ่งที่โรงแรมที่เชียงใหม่เห็นบอกว่าเต็ม
ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็รอจุดนี้มาเพราะว่า
จริง
สองสาม ปีที่ผ่านมา
โอ้โฮ เงียบจริงๆใช่
ล้มพับกันไปหมดเลยนะคะแต่ไทยก็เที่ยวไทยก็ช่วยกันได้มากเพราะฉะนั้นอย่าลืมวันที่ไทยเที่ยวกัน
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นก็เมตตากับคนไทยด้วยกันเด้ออย่า
ใช่ ไม่ใช่พอนักท่องเที่ยวมาไม่แคร์คนไทยเสียแล้ว
โอ้โห ใช่ตอนนั้นน่ะดีกับเราจังเลยแต่ตอนเนี้ย
อืมตอนนั้นน่ะขอให้เราช่วยเที่ยวไทยกันหน่อย เห็นใจคนไทยด้วยกัน
อืม
อ้าว
ตอนนี้อ่าอย่าเพิ่งลืมเราสิเธอ
อืม ใช่ครับ
เราคือคนเดิมเพิ่มเติมคือนักท่องเที่ยว
อืม ใช่
ดีกับเราด้วย
อืม
นิมมานซอยเก้าก็ยังเป็นอะไรที่ไปเดินเล่นได้นะ
ใช่ครับ
เชียงใหม่มีของกินเยอะ
จริง ของกินเยอะมาก
ของกินเยอะมีมีทั้งแบบออเทนติกมีทั้งอะไรมีมีทุกอย่าง
อา โลคัล มีอืม
มีทุกอย่างถ้าไปเชียงใหม่เนี่ยเขาจะกินอะไรไส้อั่ว
ไส้อั่ว
น้ำพริกหนุ่ม
ข้าวซอย
อะไรแบบนี้
ใช่ครับ
ข้าวซอยนี่คืออันดับหนึ่ง
ใช่ครับ
ของซุปจัดเป็นซุปอันดับหนึ่งที่เป็นของระดับโลกแล้วนะ
อือฮึ ใช่ครับ
แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ข้าวซอยหรือไม่ใช่แบบ
อืม
คนที่ถนัดการกินข้าวซอย
อือฮึ
ก็จะ prefer แกงส้ม
ใช่
แต่แกงส้มดันไปอยู่ในเมนูที่เป็นยอดแย่
ไม่ชอบอืม
อันดับสิบสองซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลก
อืม
แต่พอถึงแบบเนี้ยลุกฮือเลย
อืม แต่เราเข้าใจได้นะ เพราะว่าปกติ อ อาหารฝรั่งที่บางคนเขาชอบกัน เราก็ไม่ชอบก็เยอะแยะไปนะ
มันก็มีหลายอย่างแต่อันนึงคือ
อืม
ถ้าเทียบข้าวซอยกับเทียบแกงส้มอ่ะ
ใช่ครับ อืม
ว่าแกงส้มกินง่ายกว่า
ไม่หรอก เขา แต่เขาบอกว่าฝรั่งจะคุ้นกับแกงกะทิมากกว่า เพราะมันคล้าย
ใช่
ๆ กับพวกชีส
กับต้มยำ
พวกอะไรไงกินง่ายอืม
หรือเปล่ามันมีแล้วเขา relate ไปกับต้มยำกุ้งมั้ง
ใช่ ๆ
มันก็เลยกินง่าย
กินง่าย
แต่แกงส้มมันไม่ได้แย่นะ
ไม่แย่ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้ความ
แต่ไปเจอแกงส้มอะไรถ้าไปเจอแกงส้มชะอมไข่
ใช่ แกง ส อืม
ก็อาจจะยากตรงที่ว่า
หรือแกงส้มแบบแกงเหลืองของทางใต้ก็จะ
เอ้ยมันอันนั้นไม่นับ
อืม
อันนั้นเขาจะเรียกแกงเหลือง
อืม
แกงส้มที่ไปติดอันดับเป็นแกงส้มแบบกลาง
คือแกงส้มภาคกลางอืมอืม
เป็นเป็นส้มๆนะคะเพราะแกงเหลืองไม่น่าเข้า
อืม
แต่ประเด็นคือแกงส้มที่ได้กินอ่ะ
อือฮึ
ถ้ากินเป็นเนื้อกุ้งเนื้อปลาก็ก็โอเคนะ
อืม หือ
แต่ถ้าไปเจอไข่เจียว
อืม แกงส้มชะอมกุ้งอืม
ที่มีชะอม อยู่ในนั้นอ้อมว่ามันก็อาจจะไม่ง่ายสำหรับชาวต่างชาติ
อืม อืม
ถูกไหมมันก็อาจจะไม่ง่ายนะเพราะว่าชะอมมันก็เป็นผักที่มีกลิ่นแล้วไปอยู่ในไข่
อืม
อีกแล้วเอาไข่เนี่ยไปอยู่ในน้ำแกง
อืม
สำหรับเขาก็อาจจะไม่ง่ายนักถือว่า
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะเป็นเรื่องของอาหารการกินบางทีมันตัดสินกันไม่ได้หรอกว่าอะไรดีกว่าหรื่
ใช
อไม่ดีกว่ามันอาจจะแค่ถูกปากเรา
อือฮึ อืม ใช่ครับ
ถูกใจเราหรือไม่ถูกใจแต่ว่าถ้ามีโอกาสอะนะคะเอาว่ามันก็คือเปิดรับอะเปิดรับการไปต่างที่แล้วลองกินดูนี่ก็เป็นคนตอนเด็กไม่กินซูชินะ
ใช่ครับ อือฮึ
แต่ถ้าไปญี่ปุ่นไปถึงที่
ครับ
ลองดูไม่ไหวก็ลาแต่ถ้าได้ก็ไปเลยใช่ไหม
อือฮึ ใช่ครับ
เหมือนกันถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งก็ลองไปกินของเขาดูก็ฝรั่งถึงชอบมาเมืองไทยไงเพราะมันมีค่วามอาหารหลากหลาย
ใช อืม
ทำไมฝรั่งถึงชอบอ่าข้าวสารกินง่ายถูกอร่อยผัดไทยข้าวไข่เจียว
อืม ใช่ใช่
เชียงใหม่ก็จะเห็นว่าฝรั่งไปอยู่ตามร้านอย่างนี้ก็เยอะ
ใช่ครับ
นะคะก็อ่ะชีวิตคือการปรับตัวค่ะคุณผู้ฟัง
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่ะมีคุณผู้ฟังพอพูดถึงแกงปุ๊บพูดถึงอาหาร
อือฮึ
<coughs> ต้องแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวยอดมะพร้าวค่ะสุดยอด
อืม
อ่ะจะว่าไปไข่ปลาเรียวเซียวไม่ได้มีกินตลอดใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะมีฤดู
อือฮึ
ไข่ปลาเรียวเซียวถ้ามองเผินๆก็จะคล้ายๆอ่าชาไข่มุก
ใช่ครับ แต่เป็นสีขาว <chuckles>
แต่เป็นสีขาวเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ฟัง
ครับ อืม
แก่แกงส้มชะอมไข่สำหรับเราคือ the best เห็นไหม
ใช่สำหรับคนไทยอะ The best อยู่แล้ว
เห็นป่ะ
อืม
มันแกงส้มเหมือนกันน่ะถูกป่ะ
ใช่
อ่ะเนี่ยมันมันแกงส้มเหมือนกันเห็นไหมคนหนึ่ง
ใช่
the best ที่ชะอมไข่
อือฮึ
คนหนึ่งปลาเรียวเซียวยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวอืม
ขนาดเราเองเรายังกินไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ครับ
ถูกป่ะแต่บอกไม่ได้หรอกว่าของใครอร่อยกว่าแค่
อืม
ถูกปากมากกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะแล้วคุณผู้ฟังล่ะคะคนอื่นๆชอบแกงส้มอะไรพี่กวงแกงส้มอะไร
ผมก็ชอบแกงส้มชะอมไข่
กุ้งปลา ของคุณชะอมไข่
อืมแต่ว่าใส่พวกปลาทอดนะ
คืออะไรวะ
อาก็จะมี
ไม่ไม่เป็นเครื่องแหนมข้างๆ
อืมใช่อืม
ไม่เอาตัวแกงสิ
อืม ก็ต้อง
เอาตัวแกงไม่เอาเครื่องแหนม
อะ
แกงส้มอะไร มันมีแกงส้มกุ้ง
อือฮึ
แกงส้มเอ่อปลา
อืม
ใช่ไหมมันมีปลา
เออ
มีปลาแล้วก็มีแกงส้ม
อืมไม่ปลาทอดนี่คุณไม่เคยกินเหรอ เขาใช้ปลาทอดทั้งตัวนะ
เอาลงไปทำในแกงส้มไม่เคยไม่เคย
อือฮึทำแกงส้ม อ้าว
อันนี้ไม่เคย
<chuckles>
อันนั้นนึกว่ากินแบบเป็นแหนม
อืม ไม่ ปลาต้มทั้ง ปลาทอดทั้งตัว
ทั้งตัวลงไปเลยเหรอ
ทั้งตัวลงไปเลยจ้ะ
อ่ะอันนี้เปิดโลกอีกแล้วค่ะ
<chuckles>
คุณผู้ฟังชอบอะไรนี่มาแล้วแกงส้มชะอมไข่ใส่กุ้งคือเด็ด
อือฮึ
แกงส้มแปะซะปลาช่อน คืออ๋อที่มันมาเป็นแบบเป็นอยู่ในในทั้งตัว
ปลา ปลาทั้งตัวใช่ใช่ครับ
อันนั้น อันนั้นไม่นับปะนับก็ได้
อ นี่คือแกงส้ม
อ๋อที่คุณพูดใช่ไหม
อือฮึ
อ๋อถ้าอย่างนั้นมันก็อีกแบบหนึ่ง
อือฮึ
อันนี้มันเหมือนเป็นแกงที่อยู่ในไอ้ร่องที่เป็นรูปปลาใช่ป่ะแล้วใส่ผักโปะลงไป
ใช่ ๆ อือฮึ
ถูกไหมสำหรับคุณผู้ฟังอ่ะแกงส้มนะไม่เอาแกงเหลือง
ใช่ครับ อืม
แกงส้มอะไรที่ใช่ที่สุด
E F M Shock News.
บ่ายสามโมงกว่าๆมาถึงก็พูดเรื่องอาหารก่อนเลยทั้งๆที่ใจจริงตั้งใจจะพูดเรื่องการออกกำลังกายค่ะคุณผู้ฟังทำไมมันตรงข้ามกันอย่างเงี้ย จริงๆจะพูดเรื่องการยืดร่างกายหรือบริหารในช่วงบ่ายสาม
อือฮึ ครับ
แต่สุดท้ายมันไปลงเอยที่แกงส้มอะไรที่คุณคิดว่ามันใช่ที่สุด มันมีความหลากหลายทางอาหารมากนะ คือมันมีหลายแบบนะคะ ก็แกงส้มปลาบางคนก็บอกว่า <coughs> ใส่มะละกอแล้วใส่กุ้ง
อือฮึ
อันนั้นแกงส้มหรือแกงเหลือง
แกงส้ม แกงส้มใส่มะละกออือฮึ
แกงส้มมะละกอก็ได้ถูกไหม
ใช่ครับ
จริงๆอ่ะมันอยู่ที่แต่ละบ้านจะเลือกทำใช่ไหม
ถูกครับ
อ่าแต่เนื้อสัตว์อ่ะเนื้อปลาคือดี
อือฮึ
หรือเนื้อกุ้งดีวะ
อือฮึ
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ